สวัสดีครับအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီသင်ခန်းစာမှာကတော့အမြင့်သံဗျည်းသရဝဏယုစာလုံးပေါင်းဖတ်ခြင်းသင်ခန်းစာကိုသင်ကြားပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Okay နော်ဒီမှာအမြင့်သံဗျည်းသရဝဏယုစာလုံးပေါင်းတဲ့ခါမှာအသံကဘယ်နှသံရှိလဲ။သုံးသံပဲရှိတယ်နော်။အလယ်သံဗျည်းသရဝဏယုစာလုံးပေါင်းတဲ့ခါမှာအသံကငါးသံရှိတယ်။ဒါပေမဲ့အမြင့်သံဗျည်းပေါ့နော်သရဝဏယုစာလုံးပေါင်းတဲ့ခါမှာအသံကသုံးသံပဲရှိပါတယ်။အဲ့ဒီသုံးသံကဘာလဲဆိုရင် เสียงเอกရှိမယ်เสียงโทရှိမယ်เสียงจัตวาဆိုတာကရှိမှဖြစ်ပါတယ်နော်เสียงสามาမရှိပါဘူးเสียงตรีဆိုတာလည်းမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီအသံသုံးသံကဘာလဲဆိုရင်เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีอ่ะเสียงจัตวาဖြစ်ပါတယ်နော်ขออาขาโอเคနော်ဒီမှာဆိုရင်ขออาขาဆိုတာကเสียงสามัญအသံမဟုတ်နော်เสียงจัตวาအသံဖြစ်ပါတယ်နော်กออากาไม้จัตวากาနဲ့ขออาขาနော်အဲ့ဒါကจัตวาအသံတူတူပဲနော်กออากาไม้จัตวากาขออาขาနော်အသံထွက်ကတူတူပါပဲโอเคနော်ဒီမှာဆိုရင်ขออาขาไม้จัตวาติกิตะထဲစရာမလိုတော့ဘူးနော်သူကခါဆိုတာကจัตวาအသံရှိပြီးသားမို့မိုင်းจัตวาတရဲ့တကိတာကိုရေးစရာမလိုတော့ဘူးနော်။ Okay ဒီမှာဆိုရင်ขออาขาขออาขาไม้เอกขาขออาขาไม้โทค่าขาขาค่าနောက်တစ်ခါလောက်တူဖတ်မယ်ขออาขาขออาขาไม้เอกขาขออาขาไม้โทค่าขาขาค่าနောက်တစ်လုံးကผออาผาผออาผาไม้เอกผาผออาผาไม้โทผ้าผาผาผ้าနောက်တစ်ခါတူဖတ်မယ်ผออาผาผออาผาไม้เอกผาผออาผาไม้โทผ้าผาผาผ้าနောက်တစ်လုံးကสออูสูสออูสูไม้เอกสูสออูสูไม้โทสู้สูสู่สู้နောက်တစ်ခါလောက်ဖတ်မယ်สออูสูสออูสูไม้เอกสูสออูสูไม้โทสู้สูสู่สู้နောက်တစ်လုံးကချောအီချီချောအီချီချောအီချီไม้เอกฉีချောအီချီไม้โทชีฉีฉีชี่ချောအီချီချောအီချီไม้เอกฉีချောအီချီไม้โทชีฉีฉีชี่ နောက်တစ်လောက်က ผออูผู ผออูผู ไม้เอกผู ผออูผู ไม้โทผู้ ผู ผู ผู้ နောက်တစ်ခါတူဖတ်မယ် ผออูผู ผออูผู ไม้เอกผู ผออูผู ไม้โทผู้ ผู ผู ผู้ ถออามถาม ถออามถาม ไม้เอกถาม ถออามถาม ไม้โทท่าม ถาม ถาม ท่าม နောက်တစ်ခါလောက်ဖတ်မယ် ถออามถาม ถออามถาม ไม้เอกถาม ถออามถาม ไม้โทท่าม ถาม ถาม ท่าม หอไอหาย หอไอหาย ไม้เอกหาย หอไอหาย ไม้โทให้ หาย หาย ให้ หอไอหาย หอไอหาย ไม้เอกหาย หอไอหาย ไม้โทให้ หาย หาย ให้ နောက်တစ်ခုက ขอไอขาย ขอไอขาย ไม้เอกขาย ขอไอขาย ไม้โทค่าย ขาย ขาย ค่าย နောက်တစ်ခါလောက်ဖတ်မယ် ขอไอขาย ขอไอขาย ไม้เอกขาย ขอไอขาย ไม้โทค่าย ขาย ขาย ค่าย ขออาวขาว ขาว ขออาวขาว ไม้เอกขาว ขออาวขาว ไม้โทข้าว ขาว ข่าว ข้าว ขออาวขาว ขออาวขาว ไม้เอกข่าว ขออาวขาว ไม้โทข้าว ขาว ข่าว ข้าว နောက်လောက်က ฝออาวฝาว ฝออาวฝาว ไม้เอกฝาว ฝออาวฝาว ไม้โทเฝ้า ฝาว ฝาว เฝ้า နောက်တစ်ခါလောက်ဖတ်မယ် ฝอเอาฝาว ฝอเอาฝาว ไม้เอกฝาว ฝอเอาฝาว ไม้โทเฝ้า ฝาว ฝาว เฝ้า နောက်တစ်လုံးက สอเอือเสือ สอเอือเสือ ไม้เอกเสือ สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ เสือ เสือ เสื้อ နောက်တစ်ခေါက်ဖတ်မယ် สอเอือเสือ สอเอือเสือ ไม้เอกเสือ สอเอือเสือ ไม้โทเสื้อ เสือ เสือ เสื้อ နောက်တစ်လုံးက หออหอ หออหอ ไม้เอกหอ หออหอ ไม้โทห่อ หอ หอ ห่อ နောက်တစ်ခေါက်ဖတ်မယ် หออหอ หออหอ ไม้เอกหอ หออหอ ไม้โทห่อ หอ หอ ห่อ โอเคနော်။ Okay ဒီသင်ခန်းစာမှာကတော့အမြင့်သံဗျည်းသရဝမ်နယုစာလုံးပေါင်းဖတ်ခြင်းသင်ခန်းစာပဲဖြစ်ပါတယ်နော်။နောက်ထပ်သင်ခန်းစာမှာပြန်လည်ဆုံကြမယ်။สวัสดีครับ။